เพื่อนๆสวัสดีครับ ตอนนี้ oishi กำลังมีการแจกทองอยู่นะครับ แล้วก็จะสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับ หากใครยังไม่มีแอป oishi นะครับ เข้ามาโหลดได้ที่ Play Store แล้วก็กด oishi นะครับ นี่ครับ จะเป็น oishi Club นะครับผม ติดตั้งตัวนี้ เปิด จากนั้นให้เข้าไปทำการสะสมแต้ม ไม่ว่าจะได้จากฝากล่องหรือว่าห่วงของกระป๋องนะครับ กดสะสม อันนี้ตัวอย่างนะครับ จะมีตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรผสมกันอยู่ โอเค ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราไปกดที่ลุ้นรางวัลนะครับ ไม่ต้องเก็บสลากเอาไว้นะครับ นี่ครับผม อันนี้ผมมีลุ้นไปแล้ว แล้วเราก็กดลุ้นเลยครับ นี่นะครับ รายละเอียด นี่ครับ หนึ่ง สิงหาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับ กดยอมรับ ถัดไป ยังไงอย่าลืมนะครับ ลองดูทดลองเล่นดูครับ จากรหัสจากห่วงแล้วก็ยังมีรหัสจากฝานะครับ แล้วก็มีรหัสจากกล่องของ oishi อยู่ตรงนี้ครับ นี่ รหัส เอ่อ สะสมแต้มอยู่ตรงไหนนะครับ ของกระป๋องนะครับ จะเป็นอย่างนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงห่วงครับผม